ทำไมอ่ะ ลมมันพัดอ่ะ เขาไปทำนี้ ดึงนี้ขึ้นหน่อย ถอยกันถอยกันเอากัน ยกขึ้นไป เนี่ย เห็นไหม ได้ไหมได้แล้วเอาอะไรอีกพอแล้ว โอเคไหม
ไม่ มันไม่ออก
ไม่ออกก็รัดคอไว้
นะคอไรคาง
เออรัดคางขอโทษที สตีได้ไหม
มันไม่คาง ไอ้มันเขาเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
ไอ้มันเรียกว่าแมวอยู่น้ำคอ
เออคอแล้วตรงไหนคางอ่ะ
เนี่ย
ตรงนี้ใส่คางใช่ไหมมาหางมือออกนะ มันจะรัดคางมันให้
อุ้ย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  กล้องลอยไหมครับเนี่ย เหมือนจะดูยากนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางไหนเนี่ย เดินไป หาพ่อแม่เอ้ย กล้องลอยไหมครับเนี่ย อุ้ยดูท้องฟ้าสิ โว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาขัวหอยนำกันด้วยจ้า
เนี่ย
มื้อนี้ มาขัวหอยกับยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะครับ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยขัวหอยเป็นไหม ยูทูบเบอร์น้อยครับ ขัวเป็นไหมนี่ นั่นเห็นไหมแม่สับแล้วนะ
ฮะ
นี่ต้นเห็นหอยไหมลูก เราจะได้หอยอะไรเนี่ย
เห็น หอยแกง
เอาหอยไปแกงเนาะ
ครับ
นี่จ้า มีแต่หอยขมหอยจูบนี่จ้ะ วายสับแล้ว แม่นี่ต้นได้หอยอะไรนี่หอยอะไร
นิวตันได้หอยอะไรครับลูก
หอยโก้
หอยโก้ครับอันนี้หอยโก้นะจ้า
หอยโก้เหรอ
นี่ต้องเอาใส่ตะกร้าเลย
อ่ะ ขัวต้อครับลูก
มาเลยมาเลยมาเลย
ขัวต้อเร็วๆขัวต้อแล้วเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ไม่ท่านจะ ครับ
ครับลูกว้าวหอยอะไรอ่ะนะ
นี่แม่ก็ได้แล้วเนี่ยนี่ลูกแม่ได้หอยแล้วนี่
ยังไง
หอยอย่างใหญ่เลย
หมานาน
มันมาเนาะ
มันหมานครับท่านผู้ชมครับ
มันนานครับ
นี่ จุ๊บ
นี้ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหมพ่อตรงที่ต้นนั่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับลูก ใช่ครับตรงที่ต้นนั่งอะไรขวาเลย
ไหน
นั่นแหละครับตรง
นี่
แม่
นั้นแหละลูกตรงนั้นแหละ
ได้อีกแล้วนะ
คุณแม่ได้อีกแล้วโอ้แม่ได้อีกแล้ว
แม่ได้อีกแล้วนะ มันได้อีกหรือยังนี่ไม่ได้นี่
อืม
สามตัวเลยใหญ่ๆเลย เฮ้ย
โดนไหมครับ โดนไหมครับท่านผู้ชมขอโทษ
ระวังโดนท่านผู้ชมนะครับลูก
ใช่ไหม
มันก็อยากหายากแล้วล่ะหอยโข่ครับผม
มาหลาแล้วไง
เพราะว่าปีนี้มันน้ำมันแห้งเร็วเด้ครับพี่น้อง
ครับทำได้
ทางนครพนมนี่ ปกตินี่เวลาเกี่ยวข้าวนี่ดินยังสูบอยู่เด้ครับ แต่ปีนี้ได้สูบน้ำใส่นาครับพี่น้อง ฝนไปตกทางอื่นหลายครับ น่าจะไปตกทาง อุบลทางพุ่นละครับหลาย นครพนมนี่ปีนี้ถือว่า
แรง
อยากออกแรงพุ่นละครับจนได้สูบน้ำสระจนแห้งพุ่นละครับใส่นา เขาสาวนครนี่ก็บ่มีน้ำครับแห้งน้ำเลย สระก็บ่มี
เอาแล้วไปแล้ว
โอ้เป็น 3-4 หน่วยอยู่ร่วมกันเลย
เน่าได้สองหน่วย
สองหน่วย
ได้พอแกงอยู่ป่ะคะมื้อนี้
ได้หน่อยก็แกงตามหน่อยแล้วนะครับพี่น้องเนาะ แต่เป็นหอยขัวมันแซ่บนะครับมันเต็มดีครับ บ่คือหอยสะเด้ครับ
หอยนี่
ไหนครับ โอ้เก่งจังเลยครับลูก เก่งจังเลยยูทูบเบอร์ตัวน้อยนี่
อุ้ยสับแล้ว
โอ้สับเพิ่นเลยแล้วไปนี่เขาต้อง
กินเลย
แกงเลยเด้เนี่ยบ่แกงมันสีเน่าสิ
ไม่โกหน่อยเอา โกหน่อยเอา หน่วยงามๆนะ
นี่หอยน้อยใหญ่ดีอยู่ด้วยเนาะ
แม่
โอ้หอยจูบน้อยใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยแกงแสบเลยเหรอครับ
แล้วพอดีแกงเลยเนาะ เนา
ยูทูบเบอร์ตัวน้อยครับ ได้อะไรครับลูก
เฮ้ย
ครับลูก เก่งจังเลย มันใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ยมันใช้ไม่ได้แล้วลูก เอาออกไม่เอาครับ โอ้ยเสียดายได้ซับ ซับบักหลายหนึ่ง
บานนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องแต่เว้นสีตกดินแล้วครับ ไปครับ มาเบิ่งหอยน้ำกันเฮ้า นี่ครับ หอย นี่หอยหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง ไปครับเมื่อแกงหอยน้ำกันครับ
เดี๋ยว
มาได้ครับพี่น้อง มาสับก้นหอยแกงน้ำกันครับ มื้อนี้ครับแกงหอยนะครับผม
พ่อครับ
ครับ
พ่อเลยพ่อ
สับก้นหอยครับลูก
พ่อ
ครับ
แล้วก็หอยมันตัวใหญ่ๆไหม
ตัวใหญ่ๆมากเลยครับลูก
เหรอ
น้องกินไหมครับ น้องอยากกินไหมน้อง
ไม่เผ็ด
ใช่ น้องไม่เผ็ด น้องกินเผ็ดได้ น้องเก่งมากเลย
ได้
มื้อนี้สาวนครสิแกงหอยให้สู่กินนะครับผม
อีพ่ออีแม่ไปมาหน่ะนะ ไม่รักพี่พี่รักพ่อ
หอยหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่เบิ่งหน่วยหอยครับผม ข้าวขัวเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ
แม่ครับ
หน่วยใหญ่เติบครับพี่น้อง
เยอะ
แกงกัน แซ่บครับ อากาศเย็นๆแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ใส่เสื้อสองชั้นสามชั้นพุ่นนะครับ ค่ำมาแลงมาเนี่ยเย็นครับผม
แต่จริงนั่นนะ ของพี่บอก แม่กายนี่มันคืออะไรอ่ะอะไรจิบแก้
แล้วแล้วครับพี่น้อง ไปครับวันนี้ไปแกงกัน นี่ครับ ตัดแล้วแล้ว
แบบจุ๊
มาครับพี่น้องบัดนี้ เฮามาแกงอ่อมหอยกันครับ อ่อมหอยเฮาขัวมาได้มื้อนี้เฮาก็อ่อมมื้อนี้นะครับพี่น้อง ใส่หอยลงไปเยอะๆ ใส่ผักลงไป ส่วนต้นหอมผักชีครับพี่น้อง ผักอีเลือด ครับ
ใส่เยอะๆเลย
อันนี้ ครับอันนี้ผักอีตู
ใส่หมดเลย หอมแกงหนืดเลยค่ะเหนียว แกงข้นเลยแกงหอม
ออมเป็นเดินอ้อมเนี่ยอ้อมเหนืดๆเนาะพี่น้องเนาะครับ
พี่น้องก็ออมหนืดแบบหนูอยู่วะ <laughs> แซ่บด้วยค่ะออมหนืดๆเลยค่ะเบื่อเยอะๆ แซ่บแล้ว
นี่ หอมแล้วครับพี่น้อง ตักให้ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะครับ
โอ้ให้เพื่อนกิน
เอาหอยโกให้เพิ่น
นี่
โอเค
โอเค ไงใส่พริกลงไป ใส่พริกนิดนึง ใส่แห้งพอละ แห้งก็ต้องใส่พริกไหลเนาะ
ครับผมบัดนี้
สวัสดีครับ
มา
แกงหอยเฮาก็สุกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้กาบัดนี้เฮาก็สิกินแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ข้าวนะ
บัดนี้ ยูทูบเบอร์ตัวนะครับเรียกท่านผู้ชมมากิน
นี่ค่ะผู้ชมกินข้าวด้วยกันเร็ว
ข้าวด้วยหน่อยแล้ว
พวกเรามากินข้าวด้วยกันแล้ว
วันนี้น้องกินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับหอย
หอยแซ่บไหม
แล้วก็กินหอยกับ
อะไรอีกมีอะไรอีก
ตำมะหุ่ง
ตำหุ่งอยู่เฉย มาครับวันนี้พี่น้องกินข้าวแล้วกัน
มีลูกชิ้น มีหอย
เก่งจังเลย
มีหอย มีหอย
เก่งจังเลย มาค่ะกินข้าวค่ะแล้ว
มากินครับ
มากินข้าวนะคะแล้ว
ครับผม ครับกินข้าวน้ำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ทีขอลาพี่ลาน้องไปที่เพียงเท่านี้แล้วครับเนาะ
สวัสดี สวัส
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีตั้งครับยูทูบเบอร์ตัวน้อย